สวัสดีครับอยู่กับซอจอรีวิวนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ ELEX เก้า นะครับ ตัวนี้เป็น bbgun ไฟฟ้านะครับ งานของคราว ผลิตที่เกาหลีนะครับ แบรนด์ ASGK นั่นเองนะครับ นี่นะครับเป็นพลาสติก เกรดอะไรไม่แน่ใจ ฟังเสียงนะครับการกระแทก นี่ผมใส่กระสุนไว้ข้างในนะครับ เป็นกระสุน ใส่กระสุนด้านล่างนี้นะครับ ใส่กระสุนเทสได้เฉยนะ ประมาณนี้ครับว่าดันกระสุนก็ กดให้สุด นะครับ จนมันล็อกกับข้างล่างนะ ประมาณ ก็เขย่าเขย่าออกมันก็มีกระสุนเข้าไป นะครับ ตัวปืน น่าจะประมาณนี้นะครับยิงวับยิงวับได้ สะท้อนแสง อ่อนๆเอ้ย สะท้อนแสงไฟ นะครับ จับถนัดมือดีน้ำหนักไม่หนักเกินไป นะครับ เทียบกับ bbgun อื่นๆที่เป็น ตัวท็อปๆเข้าหน่อยมันก็จะ ค่อนข้างต่างนะครับกับน้ำหนัก เอาไว้ซ้อมยิงเล่นตัวนี้นะ เทียบละ อ่าอ่านไปตรงนั้นได้ เปิดมานะครับ เปิดออกมา ปึ๊บ ยาวขึ้น เยอะเลย นะครับ ให้การเล็งการยิงแม่นขึ้นนะ ไอ ศูนย์เล็งด้านหลังพับไม่ได้นะครับ ตัวนี้ใส่พวกสโคปใส่อะไรได้ หาของแต่งมาใส่ได้นะครับ อันนี้ขยับได้แต่ไม่รู้ขยับทำไมนะ ตัวนี้ครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค ด้านล่างก็เป็นน็อตไขไว้การใส่การปิดกลับก็กดด้านล่างนี้นะครับ สามารถกดได้กดปุ๊บ แล้วก็หักกลับ แบบนี้ นะครับ ใส่เข้าไป นะ การยิงมีอยู่สามระดับด้วยกัน เอ้ยสามแบบมีขึ้น safe นะครับ ด้านพอดีแสงไม่ค่อยมี เนี่ยมันดันถ้าดันตรงกลางปุ๊บ กลางนะ ไอชั้นแรกเลยเป็นการ safe กดไกลไม่ลงนะครับหรือว่ากดตรงกลางปุ๊บให้เล่นตรงกลางนะ มันจะเข้าได้นะครับ เป็นการยิงแบบทีละนัดนะครับ ดันสุดจากฝั่งซ้ายเข้าไป มันจะเป็น full auto นะครับ ความแม่นยำ พอยิงเล่นได้นะครับ ไม่แทบไม่มีความแม่นยำ เท่าไหร่ นี่นะครับ การถ้าเราปรับแล้ว ดันจนสุดหรือดันตรงกลาง มันก็จะบอกว่าเราใช้แบบอะไรอยู่ เห็นไหมครับ เนี่ยก็ตรงกลาง ก็จะเป็น semi ดันสุดก็เป็น full auto ถ้าปิดหมดเลยก็ไม่มีอะไรโล้นเก่ง ใส่แฟลชเข้าไป จะเห็นชิ้นงานที่มากขึ้น นะครับข้างในกลวงแล้วนี่กลวง ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ ข้างล่างนี้ใส่ลูกกระสุนนะครับ อืม โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่า อันนี้ช่องใส่กระสุนก็ใส่เข้าไปก็แทกแทกแทกก็ว่าไป ปิดปึ๊บ การเปิดนะครับ การเปิดใส่ถ่านใส่แบตเตอรี่ ใส่ถ่าน กดสลักด้านหน้านี้นะครับ ด้านบนนี้ ตึกแล้วก็ยกขึ้นได้เลยครับ มันก็จะเกี่ยวกับด้านหลังออกมานะครับ เรียบร้อยครับ เราจะเห็นว่ามันมีท่อ แล้วก็ชุดลูกสูบ มอเตอร์ด้านใน แล้วก็แผงไฟนะครับ ด้านฝาประกับบนนะครับ ก็จะมีรูปขั้วแบตเตอรี่บอกอยู่ด้วย นะครับ เราจะเห็นการปรับ อ่ะ เปิดแฟลชดูกันหน่อย ครับบอกคู่บวกคู่ลบต่างๆนานาบอกมาเลยนะครับนะ นี่ตัวปืน สายองมอเตอร์นะครับ ไงมอเตอร์ made in China นะ ใช่ไหมนี่ <laughs> นี่ชุดลูกสูบนะครับ อัดลูกสูบเข้าไปหมุนตึ๊ดๆเนี่ยไม่มีกระสุนค้างอยู่ในลำกล้องอยู่เตรียม พร้อมยิง หมายถึงว่าตัวนี้ต้องใส่ลูกเกินไประยะหนึ่งก่อนถึงจะยิงได้นะครับเพื่อให้ลูกมันดันเข้ารังเพลิงอย่างนี้นะครับ ชุดด้านในค่อนข้างโอเคเลยนะชุด ฐานเขานี่ นะครับ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ ประมาณนี้แล้วกันครับ การใส่กลับก็ ให้มันปิดด้านท้ายก่อนเนาะ นะครับใส่ด้านท้ายก่อน ยกก่อนแล้วใส่ด้านท้ายไว้ก่อน ก็ดันกดสลัก กึ๊บเรียบร้อยครับเป็นอันเสร็จพิธี ให้เดี๋ยวคลิปยิงเทสเดี๋ยวยิงให้อีกคลิปหนึ่งนะครับอันนี้เราแค่ เปิดตัวให้ดูเฉยๆว่าเขามีอะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้ ค่อนข้างโอเคเลยทรงมันรู้สึกจะเป็น เอ็ม พี เก้า นะถ้าทรงปืนจริงเลยนะครับ เอ็ม พี เก้า อ่ะตัวนี้ ไปก็ขอบคุณครับไว้คลิปหน้าสวัสดีครับ กึ๊บ